เผยสาเหตุชิปปี้อ้วนขึ้นเหมือนเพิ่งคลอด เป็นเพราะผลจากการใช้ยาตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยที่ทั้งน่ารัก ทั้งแอบซ่อนความแซ่บไว้ในตัวสำหรับชิปปี้ ซิริน ซึ่งตอนนี้เธอโสดมาได้ 2 ปีกว่าแล้ว และดูเหมือนว่ายิ่งโสดก็ยิ่งมีเสน่ห์แรง เพราะไม่ว่าเธอจะจัดทริปเที่ยวทะเลกี่ครั้ง ก็มีดีกรีความแซ่บที่เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา แถมหุ่นนางยังเป๊ะอีกด้วย ในรายการตีท้ายครัวเทปวันที่ 6 กันยายน พิธีกรรายการได้พากันไปเปิดบ้านของสาวชิปปี้แบบทุกซอกทุกมุม พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวส่วนตัว แต่ดูเหมือนว่าเทปนี้หลายๆคนจะโฟกัสไปที่หุ่นของชิปปี้ ที่ดูเหมือนว่าจะอวบขึ้นจนหลายๆคนทัก แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะยังมีแฟนคลับอีกหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม และบอกว่าหุ่นแบบนี้ชิปปี้สวยที่สุด โดยสาเหตุที่ทำให้ชิปปี้อ้วนขึ้น หลายๆคนต่างเดากันไปว่า อาจเป็นเพราะผลข้างเคียงจากการใช้ยารักษาโรคซึมเศร้า ที่ชิปปี้กำลังป่วยอยู่ในขณะนี้ก็เป็นได้